เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Yarkdoonung X Yarklengame กันอีกแล้วในสัปดาห์นี้ ส่วนในสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นต้องติดตามชมกันเลยครับผม สัปดาห์นี้พิเศษสุดๆนะครับ เพราะว่าผมได้ของรางวัลของขวัญพิเศษจาก แอดมินเพจ Sandbar Airsoft นะครับ นั่นก็คือปืนพกที่เป็นหนังตำนานที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝัน เป็นปืนพกที่หายากมากในตลาด เป็นปืนพกอัดลม ที่มีชื่อว่า VP70 ครับผม นี่ โดยปืนอัดลม VP70 กระบอกนี้นะครับ ผมได้มาจากพี่จ๊อบ เพจ Sandbar Airsoft นะครับ คือต้องเล่าก่อนว่า คือก่อนหน้านี้ มันจะมี เหมือนเปิดท้ายเลยหลัง งานปืน Airsoft ค่ายญี่ปุ่น ที่โกดังญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง แล้วทีเนี้ย พี่จ๊อบเนี่ยแกไปเหมามาเยอะมากแล้วนะหนึ่งในปืนที่อยู่ในโกดังนั้นอ่ะ มันมีกระบอกนี้อยู่ VP70 ใช่ไหม แล้วผมเห็นครั้งแรกแล้วผมบอกว่าอุ้ย มันสวยมากเลยนะอยากได้มาก ถามแกว่าแกขายหรือเปล่า กดว่าเวลาผ่านไปน่าจะสักประมาณสัก หลายเดือนอยู่อะเป็นปีได้มั้ง ก็ไม่เห็นว่าแกจะ เอาออกมาขายหรืออะไรอีกเลย ปรากฏว่าหลังจากนั้นแกก็เอาไปซ่อม ซ่อมอะไรเสร็จแกก็เอามาถ่ายมาโชว์ ก็เอามาอวด ปรากฏว่า หลังจากนั้นอะมันมีงาน Addicon แล้วก็เราก็ได้ร่วมงานกัน ไปคอสเพลย์ปุ๊บ ก็ ผมก็ลืมไปแล้วแหละปืนกระบอกเนี้ยก็ถามแกว่า ปืนกระบอกเนี้ยยังอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่าสัปดาห์ต่อมาไปยิงปืนด้วยกันที่ At One Airsoft Field นะครับ ที่บางปูแถวบางปู ก็ปรากฏว่าไปเจอแก แกก็หยิบมาให้ เอ้า ปืน VP70 ผมก็โอ้โหเป็นบุญมือมากได้จับปืน VP70 ปรากฏว่าระบบอะไรมันแปลกประหลาดมาก เป็นปืนชักยิงนะเป็นชักยิงโอ้โหผมบอกว่าโอ้โหปืนนี้สวยจริงๆสวยมาก นะ ปรากฏว่าอ่ะพอจะคืนแก แกบอกว่าเอาไปเลยเอามาให้ ผมก็ ตื้นตัน แทบจะร้องไห้โอ้ยจริงวะเนี่ยเฮียโอ้โหเอามาให้เลยเหรอปืนมันหายไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ยปืนพกกระบอกนี้เนี่ย บอกปืนพก VP70 มันเป็นปืนของลีออนมันก็ต้องอยู่กับลีออนสิ อ้าววันนี้ผมได้มากับมือแล้วครับ VP70 สวยงามมาก จริงๆ เดี๋ยวมารีวิวกันดูรายละเอียดกันลึกๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอไปดูประวัติปืนพกกระบอกนี้กันก่อนเลยนะครับไป ปืนพก VP70 นะครับเป็นปืนพกที่ผลิตในประเทศเยอรมันนะครับในยี่ห้อ H&K หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ Heckler and Koch นะครับในปี 1970 เนี่ยปืนพกกระบอกนี้ถูกผลิตขึ้นมาให้กับประชาชน แล้วก็กองกำลังในประเทศเยอรมันนะครับตอนนั้นมันจะแบ่งเป็นเยอรมันตะวันออกกับตะวันตกใช่ไหม บริษัทนี้ก็เลยผลิตปืนพกเนี่ยเพื่อที่จะได้ให้ทางทหารตำรวจแล้วก็ประชาชนได้ใช้นะครับโดยปืนพก VP70 เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น2โมเดลก็คือ VP70M ที่ย่อมาจาก Military นะครับ แล้วก็ VP70Z หรือ Z นะครับที่ย่อมาจาก Civil Civil ก็คือประชาชนนั่นเองนะครับโดย2แบบนี้ จะแตกต่างกันอยู่ก็คือถ้าเป็น VP70M เนี่ย ตัวปืนจะสามารถ modify ให้ด้านหลังนะครับของปืนเนี่ยใส่พานท้าย ติดกับ ตัวปืนได้ และปืนเนี่ยจะสามารถยิง burst fire ได้ burst fire ก็คือยิงต่อเนื่องกัน 3 นัดเป็นรัวตึกตึกตึก3นัดนะครับ ส่วน VP70Z เนี่ยจะไม่สามารถยิงแบบ burst fire ได้ แล้วก็ไม่มีตัวต่อท้ายนะครับ โดยปืน VP70 เนี่ย เป็นปืนที่มีระบบ ไกแบบ Double Action เท่านั้นนะครับ โดยจะมีความแข็งของไกเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักพอควรเลยนะฮะ คือไม่เคยเล่นของจริงเลยนะฮะ ของปลอม ก็เพิ่งเคยจับเหมือนกัน แต่ว่าเคยเห็นไปดูคลิปใน YouTube ช่องหนึ่งครับ เขาเคยยิงให้ดูปรากฏว่าไกมันหนักมากนะ แล้วก็ตัวปืนกระบอกเนี้ยมี ระบบที่ แปลกอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่เรายิงลูกหมดใช่ไหมครับ ปกติมันจะ ค้างสไลด์ใช่ไหม แต่ไม่ครับ VP70 จะเป็นปืนที่ ไม่มีการค้างสไลด์นะฮะ ก็ถ้าเรายิงหมดปุ๊บ สไลด์มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ก็จะยิงไม่ออก นะ ต่อมานะครับปืน VP70 นะครับผลิตในปี 1970 จนกระทั่งปี 1989 ก็หยุดสายการผลิตไปนั่นเองนะฮะ แต่ที่น่าสนใจก็คือ VP70 เนี่ยเป็นปืนพกกระบอกแรกนะครับที่มีการผลิต โดยใช้วัสดุแบบโพลิเมอร์นะครับ โดยตัว body ด้านล่างนะครับ body ด้านล่างของปืนเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบโพลิเมอร์เป็นพลาสติก ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ ปืนที่เป็นโพลิเมอร์ อีกชนิดหนึ่งเนี่ยก็คือปืนกล็อกนะ ด้านล่างตัว body เป็นโพลิเมอร์ ด้านบนเป็นสไลด์ สไลด์ทำมาจากโลหะทำมาจากเหล็กนะ เพราะฉะนั้น VP70 เนี่ยเป็นดั่งตำนานของปืนพกที่มี โพลิเมอร์เป็นองค์ประกอบและมีน้ำหนักเบามากๆนั่นเองนะครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยปืน VP70 เนี่ยก็ หายหน้าหายตาไปอีกนานเลย ไม่มีใครได้เห็นเลยนะฮะเพราะว่าเขาไม่มีการผลิตซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตลาดเนี่ยหาค่อนข้างยาก นี่ยังไม่พูดถึงปืน Airsoft นะครับ ปืน Airsoft เนี่ย ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ ในมือของผมเนี่ยเป็นปืน Airsoft ชักยิงนะครับ โดยยี่ห้อของปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืน Airsoft เนี่ยก็คือจะเป็นยี่ห้อ โยเนซาวะนะครับ โยเนซาวะกระบอกนี้เนี่ยผลิตในปี 1984 ซึ่งก็ยังอยู่ใน ยุคสมัยเดียวกับตอนที่ปืน VP70 เนี่ย ผลิตอยู่ ตอนที่ยังมีขายอยู่ในท้องตลาดนะฮะ เพราะฉะนั้นปืนกระบอกเนี่ยผมต้องเรียกปืนกระบอกนี้ว่าน้านะฮะ เพราะว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย แกอายุ 38 ปีแล้วนะฮะ นะ38 นะ พอมาดูในตัวปืนนะครับ ผมก็จะพบได้ว่าปืนกระบอกเนี่ยมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกันกับปืนจริงเลยทีเดียวนะครับ ผมไป search ดูในรูปแล้วจริงๆไม่เคยเห็นปืนจริงนะฮะ ก็คือจะมี การเขียน VP70 นะครับ ปืนกระบอกจริงเนี่ยบรรจุ 18 นัด แต่ว่าในนี้เนี่ย ปืน Airsoft ที่ผมมีนะครับ ปืนเนี่ยจะบรรจุได้ 17 นัด นะครับ จะเป็นระบบชักยิงที่ค่อนข้างแปลกประหลาด ก็คือเวลาเราชัก ดึงถอยหลังจะไม่ใช่การชักนะฮะ การอัดลมค้างลูกสูบเนี่ยจะต้อง ดึงกลับใช้แรงเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหนี่ยวไกยิง ออกทีละนัด นั่นเองนะครับ ตัวแมกกาซีนนะครับ เวลาปลดแมกกาซีนเนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่ง มือใหม่เนี่ยผมนึกว่าต้องไปปลดต้องไปดึงตัวสลักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆไม่ใช่ครับ เราดึงออกมาได้เลยนะฮะ ดึงออกมาได้เลยแบบนี้ นะครับ โดยแมกกาซีนจะเป็นแบบเรียวนะครับ เรียวยาวแบบนี้ใส่ลูกทางด้านปากแม็กนี่เอง สามารถดึงปากแม็กออกมาได้ ดึงลงมา ดึงสปริงลงมาแล้วก็ใส่ลูกลงไปในแมกกาซีนนะครับ ยัดกลับเข้าไป บรรจุ 17 นัด ถามว่ายิงได้ไกลแค่ไหน สักระยะประมาณ 5 เมตรเนี่ย ยิงโดนคนแน่นอนนะ แต่หลังจากนี้อย่าไปคาดหวังนะ เพราะว่าลูกมันก็จะมุดมุด มันไม่มีปรับ hop นะฮะ ปรับ hop ไม่สามารถปรับให้มันเหินขึ้นได้ นะ ก็จะยิงยาก มันเบานะ มันปืนญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นใช้สะสมใช้ยิงเล่นๆได้นะฮะ ต้องขอบคุณพี่จ๊อบมากที่ซ่อมมาจนสำเร็จนะปืน 38 ปี ยังยิงได้ถือว่า สุดยอดมากนะฝีมือคนซ่อมนี่สุดยอด นะ แน่นอนครับปืนนี้เป็นปืนที่เป็นเอกลักษณ์ในเกม Resident Evil นะครับ จะสังเกตว่า VP70 เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างโดดเด่นที่สุดในเกม Resident Evil ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ปืนเนี้ยมันรูปทรงประหลาดมาก คุณเคยเห็นปืนแบบนี้ที่ไหนบ้างฮะ ไม่เคยนะ VP70 เนี่ยเป็นปืนที่ผมมองว่า เป็น iconic ปืนกระบอกหนึ่งลองกับ Samurai Edge เลยนะ ในเกม Resident Evil เนี่ย โดย Resident Evil ภาค 2 Remake เนี่ย เราก็จะเห็นโมเดลของปืนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สวยงามมาก ทั้งแบบที่มีประกับพันท้ายไม่ใช่ประกับ แบบที่มีพันท้ายติดอยู่ แล้วก็แบบปกติเนี่ย แต่ว่าในเกม Resident Evil ภาค 2 เนี่ย เราจะใช้ปืนกระบอกเนี้ย ในชื่อว่า Matilda โดยปืน Matilda นะครับ จะเป็นปืนที่ใช้โดย Leon S. Kennedy นะครับ แล้วก็ part เสริมต่างๆเนี่ยที่ติดอยู่กับตัวปืนที่ใช้แต่งตัวปืนเนี่ย ก็จะสามารถพบได้ในตัวสน.และคุณซิตี้เช่นกัน ในส่วนสำคัญก็คือตัวพันท้ายที่จะสามารถทำให้ปืน VP70 เนี่ยยิง 3 นัดต่อเนื่องกันได้นะครับ จะอยู่ในรถตำรวจ ด้านท้ายรถของตำรวจ RPD นะครับ เราจะต้องผ่านบอสตัวแรกไปก่อนก็คือ G แล้วก็ ปีนขึ้นมาที่ลานจอดรถ เราไปหากุญแจ เอากุญแจนั้นนะครับ ไปเปิดท้ายรถตำรวจด้านหลัง เราจะพบว่าพานท้ายของปืน VP70 อยู่ในท้ายรถนั้น เมื่อเอามาประกอบแล้วก็จะทำให้ปืนเนี่ยสมบูรณ์เป็นปืน VP70 ที่สามารถยิงได้ 3 นัด ลดแรงถีบ แล้วก็มีแมกกาซีนที่ยาวขึ้นนะครับ ส่วนอานุภาพผมมองว่านะใส่พานท้ายเนี่ย ทำให้ยิงยากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเวลายิงเนี่ย ตัวปืนเนี่ยจะถีบแรงมาก 3 นัดรวดเนี่ย แทบจะเหินขึ้นฟ้าเลยฮะ ยิงหัวนะ ถ้าเรายิงหัวนะ เผลอๆนะ นัดแรกโดนหัว นัด 2 โดนกำแพงด้านหลังนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะเอาพานท้ายติดไปด้วยเนี่ยก็คิดดีๆนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ปืน VP70 เป็นปืนในตำนานจริงๆนะ ผมชอบมาก ผมสัญญาว่าผมจะรักษาปืนนี้อย่างดีนะครับ พี่จ๊อบ ขอบคุณมากจริงๆนะที่มอบปืนดีๆแบบนี้ให้นะครับ มันจะอยู่กับผมไปอีกนานแสนนานเลย แล้วก็ถ้าทุกคนสนใจอยากจะมาลองอยากจะมาจับดูก็อาจจะเจอผมได้นะในงานคอสเพลย์นะ หลังจากนี้ผมอาจจะไปงานคอสเพลย์บ่อยนะฮะ แล้วก็ถ้าไปสนามเนี่ยผมอาจจะแอบพกติดไปด้วยก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะ แอดวัน ผมไปแอดวันบ่อยนะ ที่เคหะ นะ เพราะฉะนั้น ก็ฝากติดตามช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ไปด้วยนะครับ แล้วก็ทาง Facebook Yarkdoonung X Yarklengame เช่นเดียวกันนะครับ ชอบก็กดถูกใจ subscribe like share กันด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับผม